Shine bright up all night. We're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes. We're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing.
เดฟสนหนึ่งขอบคุณค่ะ ใครถามหาชุดเดรสคะมาแล้วค่ะ น้องเอาเดรสมาเยอะ เยอะเลย
ฟ้าสางทางธรรม
เนี่ยเธอเธอชอบยืนแบบเตี้ยๆไว้เธอเลยดูเหมือน เธอเลยจะชอบดูเหมือนเตี้ยกว่าเรา เนกอะชอบยืนแบบห่อไหล่แล้วก็แบบ แบบอย่างเงี้ย มีน้องไม่ชอบเลย
อ้าว
เธอต้องยืน
แล้วไม่ชอบแล้วมาคบกับเราทำไม
ไม่ใช่หมายถึงไม่ชอบเธอชอบยืนห่อไหล่มันเสียบุคลิก
เอาตอนเอาจริงก็เอาจริงอยู่
เอาจริงยังไง
เอาจริงกันยุ่งที่ตลอดตัว
ชุดที่น้องมินใส่พิมพ์ว่าอะไรคะหนูดูรหัสแป๊บนึงนะคะ
โอ้ยเป็นยังจะจำอะไรเนาะดมสี่ถ้าเราจำไม่ผิดอ่ะ
โอ้ ย
ดมสี่ไหม
ไม่ใช่ค่ะดมหกค่ะน้อง
หกอ่ะ
สำ สำหรับชุดนี้นะคะใครอยากได้พิมพ์ดอเด็กมอม้าหก นะคะดมหกนะคะชื่อชุดว่าฟ้าสั่งเป็นทางธรรม ใน
ฟ้าสางทางธรรมเธอไม่เป็น
อ่ะฟ้าสั่งทางธรรมนะคะในราคา
ครับ
สามร้อยห้าสิบบาทนะคะในราคาสามร้อยห้าสิบบาทเป็น free size นะคะรอบอกได้ถึงสี่สิบนะคะสะโพกได้ถึงสี่สิบแปดเอวได้ถึงสี่สิบแปดความยาวห้าสิบส่วนสะโพกหรือเอวใครนะคะที่ ไม่ถึง ไม่ถึงตามที่บอกก็รู้ได้นะคะ
รูดแล้วมันเป็นไงเอาให้พี่น้องดูดิ รูดแล้วเป็นไง
อ๋อนี่พี่น้องไหนมี มีใครพิมพ์มาว่าเป็นชอช้างไม่ใช่ชอช้างนะคะโซโซ่นะคะ
ซอโซ่นะคะ
โซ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  สวยสวยสวย F เลยค่ะ F ไปให้แฟน F ไปให้
นี่ขอบคุณพี่วิไลด้วยพี่วิไลก็ได้นะโซนอหนึ่งพี่วิไล
ขอบคุณค่ะ
ซี เอฟได้
ใช่ยืนหอไหลดูไม่ smart น้องเน็กหล่อยืนตรงๆจะ
อ่า
smart มาก
พี่พี่ลำดวนพี่ลำดวนไม่ได้นะคะเป็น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 ซอโซ่นะคะ
พี่ลำดวนจ๋าเปลี่ยนเป็นซอโซ่ให้หนูหน่อยพิมพ์แบบเดิมเลยแต่เปลี่ยนเปลี่ยนจากชอช้างเป็นซอโซ่นะคะ นะคะ ดมยาดม อ่านะคะตัวนี้ใครจะเอาพิมพ์ดมหกนะคะใครจะเอาพิมพ์ดมหกนะคะดอเด็กมม้าแล้วก็เลขหกนะคะ เอาหนึ่งชุดไม่ต้องพิมพ์อะไรมาทั้งสิ้นแต่ถ้าจะเอามากกว่าหนึ่งชุดก็เท่ากับจำนวนที่อยากจะได้มานะคะเป็น free size นะคะ อ่าซอนหนึ่งได้ยังพี่เน็กพี่ลำดวน
ซอนอหนึ่งเดี๋ยวตรวจสอบให้ได้แล้วครับพี่ลำดวนได้แล้ว
ครับ
เข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้ว
โอเคโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ลำดวนค่ะ มินหน้าสวยขอบคุณค่ะ เดสิกตัวหนูเอาตัวไหนดีค่ะพี่มีนตัดสินใจไม่ได้ไง ได้หมดอ่ะตัวนี้ก็ไอ้นี้ก็สวย ฟ้าจุดขุดสมบัติอ่ะเดี๋ยวใส่ให้ดู ชอบมากเลยชื่อชุดแต่ละชุดเนี่ย
รีวิวฟ้าฟ้าจุดขุดสมบัตินะครับ ขันแม่พี่น้องใส่เสื้อเดทตัวนี้นะครับผมขันเป็นผู้ยิ่งเนี่ยนะครับ วันที่หนึ่งของวันที่สิบหกของทุกๆเดือนนะครับผม ชื่อชุดก็เป็น สิริมงคลแล้วนะครับผมเพราะนั้นแล้ว
เอาไปใส่วันนั้นเหรอ
ซื้อไว้ใส่ง่ามมือเลขออกครับพี่น้องครับ มันแท้ๆครับผมหรือว่าใส่นอนตอนที่ ก่อนวันที่หนึ่งกับก่อนวันที่สิบหกครับพี่น้องที่ฟันดีแม่น
เอาเรื่องเอาชัยเหรอ
คุณสมบัตินี่คือเขาไม่ได้ไปขุดเองครับพี่น้องครับ
มีคนคุณมาให้
แมนมีคนขุดมาให้เขานอนหลับสบา
นอนรับได้เงินหมื่น
ย ฝันมันมัวนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นเงินหมื่นเสีย
เอา นอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้สมบัติ
เสียสุดนอนโลฟี่ไม่ขาย มีหลายตัวมากเลย ซี เอฟ สุดนอนมาสั่น กับ ซี เอฟ อันที่ผมเอามาขายเนี่ย